กลางข้อเลยพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> งัวตัวนี้ตัวจริงไงอยู่นะพี่เนาะ
ค่ะใหญ่ค่ะใหญ่นะ
นะครับ ตัวจริงไงนะนะครับผม สูงยาวเขาดีนะครับผม อันนี้ทองพอได้ครับนี่
ห้องCYค่ะ CY096
CY096 นะครับเนาะทองจะเดือนละพี่นี่
ห้องได้4สิเขาหาเดือนละค่ะ เชื่องค่ะงวดต้นนี้
ประมาณ4 เดือนกว่านะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับเนาะ โอ้แต่แมนผมเคยไปหลงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เมืองที่เลยครับเมืองเนื้อหนังเหมือนนี้ครับเนาะ อ๋อแผลแห้งแล้วนะพี่เนาะ
แห้งเบิดละค่ะ
เหลือแต่ขนปงนะครับผม
ค่ะ เดือนละค่ะ
ท้อง5 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
ท้องก็พอได้ก่อนครับ
ห่อกับพริกแดง SK581
ท้องเจ้าพริกแดง SK581 นะครับเนาะ
ค่ะ
ท้อง5 เดือนนะครับเป็นงัวสายหู นินุบาซินนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้จะพามาเปิดราคางัวหน้าคอกนะครับเนาะกับบรรยากาศฝนตกพี่น้องครับคือฟ้าคือฝนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหนุ่มมาที่คอกมันบากนะครับผมบ้านบากตำบลจานนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มื้อนี้พี่มันมีมาใหม่2ตัวนะครับเนาะเป็นแม่ม่านนะพี่น้องครับ เอาพี่ครับมาพี่มาบอกนะตัวนี้เป็นจะได้ครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่อยากออกกล่องนะครับเนาะ <laughs> อันนี้เป็นแม่ม่านนะพี่เนาะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ท้องจะได้ครับนี่
ท้องได้5 เดือนละค่ะ
ท้อง5 เดือน
ค่ะ5-6 เดือนเขาละค่ะ
ผสมพอได้ครับนี่
ผสม KF31 ค่ะ
ท้อง5 เดือน
ค่ะ
ผสม KF31
ค่ะ
ตัวท้องอะไรไปพี่
ตัวท้องเรียบร้อยค่ะ
โอ้แม่ลำตัวใหญ่นะครับเนาะ
ค่ะ
ใหญ่หนานะครับผม ถ่ายประมาณ140บวกๆนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นงัวลามเล็กพี่น้องครับงัวลามเล็กตัวใหญ่นะครับผม มึงเอาหางนะครับเด้อ แดงดีนะไอ้เนาะแดงดีบ่มีด่างนะครับผม อันแพ้นี่เกิดจากยังนอครับ
โอ้เพิ่นขูดกับอันนั้นนะคะขูดกับข้อเมื่อกี้
บางเสานี่บ่
ค่ะ
เอาลงรถนะพี่เนาะมันขูดเนาะนะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนะครับเนาะแผลเล็กหน่อยนะครับผม
เล็บก็งาม
เมืองเครื่องพี่น้องครับเมืองเครื่องนะครับเด้อ เครื่องดีนะครับเนาะลำตัวดีหลังงามพี่น้องครับ เป็นงัวไทยผสมนะครับบ้ามันนะครับเนาะ
ค่ะ
ท้อง5 เดือนพี่น้องครับ น่าสนนะครับผมน่าลุนๆนะครับเนาะ แม่นี่นะครับผม ท้องใหญ่พี่น้องครับท้องใหญ่ ใบหลอดครบอยู่นะพี่เนาะ
ครบค่ะครบครบ
ใบหลอดครบนะครับ จุ้งยางพี่นะครับเห็นมึงทางยางคนนี้นะครับเนาะ นะครับมาใหม่อาจจะเป็นกล่องนะครับเด้อพอดีว่ามาใหม่นะครับเนาะ โอ้ยลำด่างนะครับเนาะ เมืองลำด่างนะครับผมมีตำนี้ป่ะพี่นี่
บอค่ะนุ่มกับซีค่ะ
นุ่มทีเต่านะครับเนาะ ขออนุญาตด้วยครับเด้อขออนุญาตแง่งมือนะพี่น้องครับ
ค่ะ
นุ่มสวยอยู่นะครับเนาะหางยาวอำลามพี่น้อง ความแดงนี่เอาไปเลยพี่น้องครับ
แยกต้นใหม่
8 เต็ม 10นะครับเนาะบ่แดงถือขันแบบแสบตาแต่ว่าแดงใหม่นะครับเนาะ
ค่ะ
กลางข้อเลยพี่น้องเด้อนะครับ
<laughs>
งัวตัวนี้ตัวจริงไงอยู่นะพี่เนาะ
ค่ะใหญ่ค่ะใหญ่นะ
นะครับ ตัวจริงไงนะนะครับผม อาจจะสูงแห้งตามตำรางูบรามันนะครับผมแต่ว่าห่างไงนะนะครับเนาะ เอาพี่มาที่นี่ฟังราคามึงแม่นี่
เปิดไว้110,000
110,000
ค่ะต่อรองไหนคือเก่าค่ะ
ต่อรองเลยนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับผู้ใดมางัวแม่ใหญ่ๆนะครับเนาะ ในทองนะครับผมตอนนี้ในทองเพื่อนนี่ลูกตัวที่ใดครับพี่
ลูกเตอร์ที่สองค่ะ
ลูกสองในทองนะครับเนาะ
ค่ะ
พี่น้องครับ ยังใส่กับขุนเชียงอยู่นะครับเนาะ ยืดในท้ายงามพี่น้องครับ แม่ทองสองนะครับเนาะท้อง5 เดือนผสม
KF31
KF31 พี่น้องครับเปิดที่ 110,000 บาทนะครับเนาะ ต่อรองเลยครับพี่น้องครับไปพี่ครับมึงตัวต่อไปเลยครับผม โอ้ตัวนี้ลำใหญ่นะครับเนาะ สุดยอดเลยนะครับผม อันนี้เป็น
อันนี้ท้องสาว
สาวทองแหลงนะพี่เนาะ
ค่ะ
แม่สาวทองแหลงนะครับสายลูกกระทบนะครับเนาะ
ค่ะสูง143
สูงยาวเขาดีนะครับผม อันนี้ทองพอได้ครับนี่
ท้องCYค่ะ CY096
CY096 นะครับเนาะทองจะเดือนละพี่นี่
ท้องได้สี่สิเขาหาเดือนละค่ะเชื่องค่ะงวดต้นนี้
ประมาณ4 เดือนกว่านะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้บทครบเครื่องนะครับผม ลำตัวใหญ่ยาวดีพี่น้องครับสูงยาวเขาดีนะครับแม่นี่ นะครับสายลูกกระทบนะครับผม มึงดอกมึงดากพี่น้องครับมึงกกหาง <laughs> ตื่นกล่องนะครับเนาะ
ก่อน
พอดีงัวมาใหม่นะครับผม แม่นี่มีตำหนิบ่ครับพี่นี่
บ่มีตำหนิหยังเลยค่ะตัวนี้
ไม่มีนะครับเนาะ
เชิดแน่น
ท้อง CY096
ค่ะ
ประมาณ4 เดือนกว่านะพี่
ค่ะ
ถ่ายประมาณ145ครับเนาะ
ค่ะ
โดยประมาณนะครับผม สีแดงสวยพี่น้องครับแดงดีนะครับเนาะ
แดงเครื่องโบด
ครบเครื่องนะครับหูดำขาดำพี่น้องครับ เสื้อเกียร์บูทนะครับ <laughs> ตื่นก่อนนะครับผม โอ้หลังตรงงามนะครับโกหางไงพี่น้องครับ มึงเงาหางนะครับเนาะ เอาพี่มานี่ครับราคาห้องครับแม่นี่
เปิดไว้82,000 บาทค่ะ
82,000 บาท
ค่ะ
ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้ค่ะ
ได้คือเก่านะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอาพี่น้องครับสองแม่พันไปนะครับผม เอาพี่ตัวต่อไปนะครับเนาะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะคะ
แม่ลูกนะครับผม
ค่ะ
ใช่ลูกมันเหรอครับ
ลูกเพิ่นอยู่ปุ่นเดี๋ยวไปไล่มาเลยค่ะ
พี่เป็นอะไรมาให้มึงเนี่ยครับ แม่ท้องป่ะครับนี่
แม่ผสมแล้วค่ะ
ผสมพอได้ครับ
ผสมเทียบสารหนึ่งค่ะ
แม่ผสม KF31 นะครับเนาะ ผสมได้จักเดือนเหรอพี่
ผสมทานรอบนึงแล้วค่ะ
แม่ผสม KF31 นะครับผมผสมผ่านหนึ่งรอบนะครับเนาะ
ค่ะ
แม่นี่ก็เป็นสีเป็นงัว โบนเหลืองนะครับเนาะนะครับเป็นงัวสีจำปาพี่น้องครับ โบแดงเข้มนะครับผมแดงเหลืองนะครับเนาะ ฟังผลงานเนาะโอ้ยลูกเพิ่นนะครับเนาะ <laughs> ห่วย ลูกคืองามแต่พี่
งามนี่ว่า
ตอนนี้คือเป็นโลเนาะพี่เนาะ
ค่ะหายหมดแล้วค่ะเลือด
ผึ่งเศร้านะครับผมเหลือแต่รักษาตุ่มนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่เขาว่านี่บอกเขาว่างัว แม่ผสมลูกนะครับเนาะ
ค่ะ
ลูกงามแม่พี่น้องครับ นะครับเอาพี่ครบนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้95ค่ะแม่ลูก
95,000 บาท
ค่ะ
งวด2โต้2โต้เคิงนะครับเนาะ
ค่ะ ลงมาแล้วนะ
ในทองนี่ลูกตัวที่ได้พี่ตัวที่สองบ่
ลูกตัวที่สองค่ะลูกแรกเพิ่น
เป็นไรทำไมเนี่ยพี่ <laughs> มาแล้ว
มาแล้วอยู่ลูกอยู่
นะครับเนาะ โอ้แต่แม่นบ่เคยไปหลงเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มึงเตี้ยเลยครับเมืองเนื้อหนังเหมือนเนื้อครับเนาะ อ๋อแผลแห้งแล้วนะพี่เนาะ
แห้งหมดแล้วค่ะ
เหลือแต่ขนปงนะครับผม
ค่ะ
ครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่อาจจะเครื่องโบจ้านะครับผมแต่ว่าก็
ค่ะแต่ว่าให้ลูกสุดยอด
แต่ว่าเครื่องพอมีอยู่นะครับผม
ค่ะ
โอ้ดากลูกนะครับดากเป็นเหลี่ยมเลยพี่น้องครับ ต้นนี้ลูกพอได้ครับนี่
ลูกที่ไหว้ค่ะ
ลูกซีวายนะครับเนาะ เปิดเจ้าบ่าวก่อนพี่
95ค่ะ
95,000 บาท
ค่ะ
ต่อรองหน่อยนะครับเนาะ
ต่อรองไหนพี่เจ้า
พี่น้องครับมาเมืองปิดฉากโดยแม่ สายหูนะครับเนาะ ตัวนี้ที่ผมขายไปนะครับผมแต่ว่าราคายังคุยไปไหนนะพี่เนาะก็เลยบ่ทันได้ขายนะครับผม
ค่ะ
เอามาอีกรอบพี่น้องครับสูงใหญ่นะครับผมแม่นี่ ตัวนี้ท้องจะเดือนกว่าพี่นี่
ห้องหาเรื่องแล้วค่ะ
ท้อง5 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
ท้องก็พอได้ก่อนครับ
ออกกับพริกแดง AK581
ท้องเจ้าพริกแดง SK581 นะครับเนาะ
ค่ะ
ท้อง5 เดือนนะครับเป็นงัวสายหู นินุบาซินนะครับผมผสมบามันนะครับนอนท้องเบิ้ลนะครับผม
ค่ะ
เป็นงัวส
เป็นป้า
ีจำปานะครับสีแดงเป็นขอบเปลือกนะครับเนาะ
แต่พอติดโบส
โอ้ก็เครื่องมึงหูพี่น้องครับ <laughs> ใหญ่นะนะครับแม่เพื่อนนี่ร้อยประมาณ145บวกๆนะครับเนาะ
150ได้อยู่ค่ะ
50ได้อยู่นะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับผม ทองใหญ่นะครับผมทองใหญ่ เอาพี่แม่นี่ห้องเท่าไหรครับนี่
เปิดไว้95ค่ะวันนี้ลดให้อีก
95,000 บาทนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับต่อรองเอาด้วยครับเด้อ95,000นะครับเนาะท้อง5 เดือน
ค่ะ
กับเจ้าพริกแดง SK581 นะครับเนาะ ผู้ได้มักโค้งสางยังไงนะครับผม เป็นง่วงหูที่บจอยบเก่งบกานะครับเนาะ อ้วนสมบูรณ์พี่น้องครับมึงนุ่มนะครับ
นมงามค่ะ
อันนี้เพิ่นทองตัวเธอได้พี่
ตอนที่สองค่ะ
ทองสองนะครับเนาะ พี่น้องครับงัวทองสองนะครับผม ท้อง5 เดือนนะครับผสมเจ้า SK581 นะครับเนาะเจ้าพริกแดงนะครับผม95,000นะพี่เนาะ เอาพี่น้องครับมักตัวได้กระเหลือชมมันนะครับเด้อเอาไปที่นี่ขอเบอร์โทรพี่นะครับ
0800814003ค่ะ
ถ้าพี่น้องอยากมามึงว่าอยู่ของมาได้บ่
ได้ค่ะได้
พิกัดบ้านบากนะครับเนาะ
พี่การบันบากเลยค่ะ
บ้านบากตำบลจานอำเภอเมืองนะพี่เนาะ
ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ค่ะ
อันนี้พี่มีเฟซบุ๊กบ่ครับเฟซซื้อเฟซซื้อหยัง
ซื้อเฟซจันจิราภูมิรักษ์ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้นะครับเด้อเอาพี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อนะครับผม
ค่ะ
มึงเป็นแนวทางนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มเป็นแค่คนไทยนะครับเนาะบ่เป็นเจ้าของวัวนะครับผม ทำมากับพูดคุยกับเพื่อนเอาพี่น้องครับ มากกับข้อให้ได้ซื้อได้ขายนะครับผมมากับมึงเผื่อความบันเทิงนะพี่เนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ